เซโรโทนินคืออะไร เซโรโทนิน สารชีวเคมีชนิดหนึ่งที่ร่างกายสร้างขึ้น เป็นทั้งสารสื่อประสาทและฮอร์โมน มีหน้าที่ควบคุมความรู้สึกเจ็บปวด ความหิว ความอิ่ม การนอนหลับ อารมณ์ทางเพศ และความรู้สึกสุขสงบ หากร่างกายหลั่งเซโรโทนินน้อยลง จะส่งผลต่อระบบการทำงานต่างๆ ดังนี้ อารมณ์และพฤติกรรม รู้สึกซึมเศร้า เครียด วิตกกังวล อยู่ไม่สุข โกรธง่าย หงุดหงิด มีพฤติกรรมก้าวร้าวรุนแรง กระตุ้นอาการก่อนมีประจำเดือน เช่น ซึมเศร้า หงุดหงิดง่าย วิตกกังวล อยากอาหารมากกว่าปกติ ไปจนถึงคลื่นไส้อาเจียน มีปัญหาความจำ ขาดสมาธิ จะรู้สึกกระวนกระวาย ไม่จดจ่อ ส่งผลต่อการเรียนและการทำงาน นอนไม่หลับ รู้สึกกระสับกระส่าย มีอาการอ่อนเพลีย รู้สึกไม่สดชื่น เราสามารถเพิ่มระดับสารเซโรโทนินในร่างกายให้สมดุลได้ ด้วยการกินอาหารที่มีประโยชน์ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ ทำกิจกรรมผ่อนคลายความเครียด แต่หากยังไม่ดีขึ้น ควรมาปรึกษาจิตแพทย์นะ การเลือกรับประทานอาหารเสริมใดๆ ควรปรึกษาแพทย์ก่อนเสมอ